สวัสดีครับ สายๆ พี่น้องครับ กลับมาพบมาพ้อกับพี่กับน้องครับ เช่นเคยครับ ครับ ในการกลับมาเปิดจองบัตรจองปี้ในการเบียดคลิปสั้นๆ เนาะพี่น้องเนาะ สัก 8 นาทีครับ หลังจากเมื่อเช้าได้ขึ้นกับพี่น้องแล้วครับ พี่น้องครับ ก็ถือว่าก็ขอบคุณพี่ชายพี่น้องครับ ที่จองมาอีกห้าใบครับ ซอยน้องนุ่งเนาะ คุณสมพร ศิลาเล่าครับพี่น้อง ก็ถือว่าขอบพระคุณอ้ายชายเป็นอย่างสูงครับ ก็ถือว่าต้องไปเรื่อย บัตรเดี๋ยวนี้ก็อยู่ที่ 611 ใบแล้วพี่น้องครับ อีกห้าใบก็เป็นของพี่ชายครับ ซอยมาสักครู่เนาะ เฮาก็ค่อยเป็นค่อยไปพี่น้องครับ ได้หน่อยเฮาก็เอาหลายสู้ เพราะว่าเศรษฐกิจจังซี่ครับ เฮาสิไป ก็ถือว่าตามเนาะ ตามเพิ่นพี่น้อง ก็ตามพี่น้องสิซอย เฮาสิไปครับ เอาหลายก็บ่ดี เอาตามที่เพิ่นพอไปได้ครับพี่น้อง ก็ถือว่าบัตรเดี๋ยวนี้ก็ครับ 610 ใบแล้วพี่น้อง ก็ถือว่าขอบพระคุณครับอ้ายชายครับ พี่ชายผมแท้ล่ะครับพี่น้องเนาะ เป็นพี่ชายใหญ่ บ้านสิอยู่ขอนแก่นครับ ก็ถือว่าเป็นห่วงน้อง ก็ถามข่าวถามคราว ก็ถือว่าขอบพระคุณครับ พี่ชายเป็นอย่างสูงครับ สำหรับพี่น้องครับ เอกสารดำนวลน้อยพรสวรรค์ครับ ก็ครบแล้วเนาะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเวิร์กเพอร์มิท เวิร์กเพอร์มิทก็ถือว่าเรียบร้อย วีซ่านอนปีก็เรียบร้อยครับ การเข้าออกของ ตม. ครับ โดยไม่มีครับ โดยไม่มีเงื่อนไขก็เข้าออกได้ตลอด ก็ถือว่าเข้าออกได้ตลอดถึงอายุสัญญานะครับพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับ บัตรทุกใบ หัวใจทุกดวงที่ซอยกันมาครับ สำหรับทีมงานเสือใบวันม่วน ผมครับ น้องเต้ น้องจงศิลป์ ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับทุกคนเนาะครับ มื้อแลงครับ สิพ้อกับผมในการขึ้นไลฟ์สดคู่กับน้องเต้ หรือบ่หรือไม่ก็สิให้ลูกสาวดำนวลน้อยผู้ขึ้นครับ สัญญาครับในการครับทำเข้ามาเป็นศิลปินของดำนวลน้อยครับ ใช้เวลา 1 ปีพี่น้องครับ ไม่เกินนั้นครับเนาะ ขอให้ตามกฎหมาย บ่ให้เกินนั้นครับ ถ้าหมดเฮาก็มาต่อใหม่ครับพี่น้อง ก็ต่อไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ จนกว่าลูกสิเซาพุ้นล่ะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าลูกเซาเด้อพ่อ ว่าก็สิครับ ก็ยกเลิกไป ถ้าลูกบ่เซาก็เฮ็ดงานต่อครับ คือความหมายเฮาอยากเป็นครับ อยากให้ลูกกับมีรายได้ในการเป็นศิลปินเนาะ ลูกก็สิร้องเพลงมาก็หลายปีพี่น้องครับ ตั้งแต่อายุ 14 ปี โอ้ หลายปีตั้ง 14 เดี๋ยวนี้ก็ 20 กว่าพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นหลายปีพอสมควร ลูกบ่เคยมีซิงเกิลเจ้าของเป็นของตัวเอง เที่ยวนี้ก็สิเอาซิงเกิลให้ดำนวลน้อยไปนำครับพี่น้องครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องเด้อพี่น้อง อีกบ่โดน มื้อเช้าน้องเต้ก็ได้คุยไปแล้ว ก็ได้ประชุมกับกันแล้วในทีมงานเนาะ ก็ถือว่าการทำเอ็มวี การสิเฮ็ดอิหยังอยู่ไส ครับ สิเข้าห้องอัดไสก็ได้คุยกันไปเรียบร้อย เดี๋ยวถ้าได้ชัดเจนว่าห้องอัดใดครับพี่น้อง มีชื่อก็ได้มาแจ้งกับพี่กับน้อง แต่ห้องอัดอยู่ลาวพี่น้อง แต่อาจสิมิกเสียง สิมามิกอยู่เมืองไทยครับพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับ ก็ถือว่าการทำสัญญาครับ การทำสัญญา การทำวีซ่าน้องบี ก็ถือว่าก็ค่อนข้างก็บ่ได้ง่ายครับพี่น้องครับ แต่ก็บ่ได้เหลือความครับ ก็บ่ได้เหลือความที่เฮาสิเฮ็ดเนาะ ก็เฮาตั้งใจเฮ็ดหยังในตัวผมนั่น ก็ถือว่าต้องให้มันจบพี่น้อง ก็ต้องได้คำตอบครับพี่น้องเนาะ ก็ได้คำตอบว่าบ่ได้เพราะสาเหตุหยังครับพี่น้องเนาะ ก็ใช้เวลาเดือนหนึ่งพี่น้องครับ เวลาเดือนหนึ่งครับ ก็ถือว่าเวลาเดือนหนึ่งครับพี่น้องเนาะ ในการยื่นเอกสารทุกอย่าง บ่ได้มันจัดหางานร้อยเอ็ด บ่ได้กงสุลใหญ่ของไทยประจำแขวงสะหวันนะเขต บ่สิเป็น ตม. อยู่กับเมืองร้อยเอ็ดพี่น้องครับ ก็ถือว่าลูกก็ได้มารายงานโต ก็มัดจำบัตรจำไปแล้ว ก็ถือว่าเอกสารเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องครับ สัญญา 1 ปีครับ สัญญา 1 ปีครับ เป็นสังกัดค่ายเสือใบวันม่วนพี่น้องครับ เราทำให้เพื่อลูกพี่น้องครับ บ่ได้หวังผลประโยชน์อิหยังเนาะครับ แต่ส่วนต่างๆ ในงานเพิ่นไทยก็ฝากพี่ฝากน้องเด้อครับ ในลูกเต้าก็สามารถเข้ามาครับ สามารถเข้ามาแสดงครับ อยู่เมืองไทยได้แล้วครับพี่น้องครับ แสดงอยู่เมืองไทยได้แล้ว ก็ถือว่าขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเป็นอย่างสูงครับพี่น้องเนาะ ครับ ก็มอบงานหน้าที่พี่น้องเด้อ ครับ ในการผลักดันช่วยกันครับ ดำนวลน้อยพรสวรรค์ครับพี่น้องครับ เอกสารทุกอย่างผมก็โชว์ ผมก็ได้โพสต์มาแล้วเนาะ ว่ามันเป็นวีซ่านอนบี บ่สิแม่นครับ หนังสือเดินทางครับ ตม. เข้าออก ก็สิบ่สิแม่นเวิร์กเพอร์มิตครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นที่เรียบร้อยสมบูรณ์แบบครับพี่น้อง ก็ถือว่าขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่กำลังใจ ต่อไปก็ลูกขึ้นกับลูกว่าสิเดินหน้าครับ ตั้งใจทำงาน ผมก็ได้คุยแล้วครับกับดำนวลแล้วว่าให้ตั้งใจทำงาน ต่อไปขึ้นอยู่กับลูกแล้วครับ สิขวนขวายตัวเอง สำหรับผู้ใหญ่เพิ่นให้โอกาสในการเพิ่นสิกะเป็นสปอนเซอร์ครับ ออกซิงเกิลเพลงให้เพลงแรก ในการแต่งก็เป็นอาจารย์ออมเพียงไทยครับพี่น้องครับ เป็นผู้แต่งให้เนาะ สิเป็นแนวหมอลำเกิน แล้วก็จังหวะโจ๊ะๆ ครับพี่น้อง สิออกมาแบบใด ก็มีอยู่สี่เพลงนำกันครับ สิให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่เลือก สิให้ทางดำนวลเลือกครับ ผู้หลักผู้ใหญ่สิเป็นสปอนเซอร์ครับ อยู่เมืองนอกเมืองนาก็ถือว่าให้เพิ่นเป็นผู้เลือกสรรครับ เฮาเฮ็ดแถวนี้ เรามีประสบการณ์แล้วในการทำซิงเกิลมาให้กับศิลปินครับ อันนี้เป็นครั้งที่ 3 พี่น้องเนาะ เฮาอยากออกมาให้มันปังพี่น้องครับ มันปัง ถ้าปังมาลูกก็ถือว่า มาเดินผงาดขึ้นเป็นศิลปินทั้งสองฝั่งโขง ฝั่งพุ้นก็รับงานได้ ฝั่งพี้ก็มีชื่อเสียงนะ ก็อยากให้เป็นจั่งซั้นพี่น้องครับ ก็ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ทางสะหวันนะเขต บ่ว่าสิเป็นศิลปินรุ่นพี่ ศิลปินครูบาอาจารย์ทางสะหวันนะเขตเนาะ ก็ฝากดำนวลน้อยเด้อพี่น้องเด้อครับ ในการสร้างสรรค์ซอยผลักดันให้ดำนวลน้อยครับ ได้มีโอกาสเป็นศิลปินสองฝั่งโขง ให้ได้ตามครับ เพราะทุกอย่าง ทีมงานเสือใบวันมวล บ่อนผมน้องเต้ น้องบรรจงศิลป์ครับ หรือทีมงานที่ปรึกษาครับ บ่อนปาโนชา ปาจุสรเวช เฮาก็ให้ครับ โอกาสลูกเต้าในการที่จะครับฝึกฝน แต่ว่าเสียงนะผมคิดว่าก็บ่น้อยหน้าผู้ใดพี่น้อง บ่ได้ย่องเนาะ ก็ถือว่าเสียงค่อนข้างก็เป็นที่ยอมรับ ขนาดจัดหางาน เพิ่นก็ยังยอมรับพี่น้องครับ ร้องข้างล่างครับ พี่น้องลูกน้องเพิ่นก็มาบึ้นเต็มเลยพี่น้องครับ ก็ถือว่าเขาเจ้าก็ถามหาครับ ถามหาดำนวลน้อยครับ เป็นในเพิ่นสิมาเข้ามาเมืองไทยมื้อใด ผมก็ได้บอกว่าครับ ถ้าทางไอ้จัดหางานเพิ่นมีงานหยังต่างสิครับเชิญดำน้อยมาร้องเพลง โดยที่บ่ได้คิดค่าจ้างพี่น้องครับ ผมก็สิดำเนินการให้พาลูกพาเต้ามาร้องให้เพิ่นครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็น ตม. หรือว่าเป็นทีมงานของจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ที่ต้องการดำนวลน้อยมาครับ สานสัมพันธ์มิตรภาพไทยลาวครับพี่น้องครับ สานสัมพันธ์แขวงสะหวันนะเขตกับจังหวัดร้อยเอ็ด ผมก็สิเสนอทางผู้หลักผู้ใหญ่ไปครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าเฮามาสร้างสรรค์เนาะครับ ในงานต่างๆ ก็สิลองประสานงานกับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งว่าศิลปวัฒนธรรมระหว่างสองฝั่งโขงครับ เข้ามาก็ถือว่าอยากฝากพี่ฝากน้องครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เรื่องของดำนวลน้อยเนาะ ก็สวัสดีครับ